ท็อปจรณเนาะเพิ่งออกไปออกรายการแล้วมีการพูดถึงความรักครั้งเก่า
เออ
หลายๆคนก็ใบ้ไปโยงมาว่าหมายถึงใบเฟิร์นหรือเปล่าเราพอจะเห็นข่าวนี้แวบๆบ้างไหม
แวบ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 แต่ว่า
อ่า
ใช่ใช่เราไหม
คิดว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ไม่ทราบจริงๆมันก็นานมากๆแล้วอะค่ะใช่
อ่าฮะ
เพราะหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะหมายถึงเรานั่นแหละ
ที่บอกเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อ่ะถ้า
โอ้อันนี้อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะมันมันก็นานมากแล้วจริงๆแล้วก็ไม่แน่ใจว่าโดยบริบทเนาะเราก็อาจจะแบบโยงกันไปเองหรือก็ไม่แน่ใจจริงๆค่ะเรื่องนี้
เออ แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเขาหมายถึงเราเราเรา
ก็ อันนี้สำหรับเฟิร์นเนาะเฟิร์นอาจจะไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าตัวเฟิร์นเองในทุกความรักที่เคยเกิดขึ้นนะเฟิร์นมั่นใจว่าเฟิร์นเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดในทุกครั้งอะค่ะ
เขาบอกว่าสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้สำหรับเรา
เขาหมายถึงคนไหน
เขามาพูดเขาพูดเขาพูดเฉยๆไงอ่ะสำหรับตัวเราเราเราในมุมมองของเราเอง
ดีกว่า เฟิร์น
เออ
อันเฟิร์นตอบแทนเขาไม่ได้จริงๆค่ะแต่สำหรับของเฟิร์นเฟิร์นไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็นานมากแล้วเราก็ใช้ชีวิต
อืม
move on ทำงานทำการกันไปแบบนานมากๆแล้วค่ะ
อืม
ยังมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมเจออะไรอย่างเงี้ยไม่เลย
ไม่เลยค่ะไม่ไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อเลย
พอมีคนโยงว่ามาว่าเป็นเราจริงๆเรารู้สึกอะไรไหมหรือแบบว่าแบบสะดวกใจที่ให้มาให้ใบ้เป็นเราไหม
ไม่เลยค่ะคนเป็นคนคือหลายๆคนก็โตมากับเราเนาะก็จะเห็นพัฒนาการเห็นทุกอย่างทุกประสบการณ์ความรักของหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเฟิร์นว่าก็เป็นเรื่องปกติค่ะไม่ได้ติดใจอะไรเลย
แต่หลายคนบอกว่า mention ในในทางที่ดีเพราะเขาพูดถึงดีมากมาก
ก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะสิแต่ว่าก็ก็มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นคนนะคะ
อ่า อ่า
เราสามารถในอนาคตถ้ามีโอกาสร่วมงานกันได้ไหม
จะให้หนูรับงานเพิ่มตอนนี้เลยเหรอคะ
อ่า ของานของาน
ติดต่อได้เลยเนาะ
อ่ะอีกประมาณ
เออ
สองถึงสาม ปีได้ค่ะเดี๋ยวว่ากัน
เออ
ไม่เคยมีโอกาสเจอกันเลยใช่ไหมเฟิร์น
ไม่มีเลยค่ะจริงๆคนก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าคนอยู่ในป่าในเขาเนี่ยจริงๆข่าวก็เพิ่งเห็นก่อนมานี่แวบๆเองค่ะไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลย
แสดงว่าถ้าเกิดมีคนติดต่องานเราจริงๆกับท็อป
คนไม่มีปัญหาเลยค่ะใช่อยู่ที่คิวของเฟิร์นซะมากกว่าว่าจะได้ช่วงไหนนะคะ
ก็ ไม่มีปัญหา อ๋อ
อ่าได้ช่วงไหนก็อีกสองปี
คุณผู้จัดการ ใช่ ไม่เล่นนะอันนี้
เออ
อีกสองปีถึงว่า
เรา
ถ้าความจริงก็เป็นเช่นนั้นค่ะความสัตย์จริง
อ่า
แต่ติดต่อเข้ามาก่อนได้ค่ะเผื่อมีอะไรขยับ
อ่า
เออ
แสดงว่า
ยังจะทำอีกยังจะทำอีก
ถ้าถ้า
มีมีเงื่อนไข
งานอ่ะ
มีมีโอกาส
อะไรเป็นพิเศษไหมที่แบบว่าแบบนี้ไม่ไม่น่าได้
ส่วนใหญ่เงื่อนไขหลักๆของคนมีแค่คิวเลยค่ะคิวลองมาก็เป็นบทที่อยากเล่นหรืออะไรเงี้ยท้าทายแบบเอออ่านแล้ว spark joy ไหมอะไรอย่างงี้
อ่าฮะปกติ
หัวใจ
เออหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
เออเปิดของเราเองของเราเองไง part ของเรา
หัว ว่างมากค่ะก็ยังทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
มีว่างกว่าพวกนี้เหรอ
นี่ว่างจริงหรือเปล่า
ว่างเนี่ยว่างกันหมดเลยตรงเนี้ยเออ
ตาแข็งนะ ก็ดีแล้วไม่ต้องรีบมีก็ว่างไปด้วยกันแฟน
เอ อ
แฟนมันหายาก
เออ
ไม่สวยๆขนาดนี้เขาก็แบบเอ๊ะว่าจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
เออเจอกันดูสดได้
เออ
ว่างจริงๆใช่ไหมคะ
ไง
เออ
เออ
ก็ว่างใช่ไหม
ว่างจริงๆ
อ่า
หัวใจว่างค่ะแต่ว่ากายไม่ว่างเลยตอน
อ่า
อะไร
นี้ค่ะใช่
เหงาไหมเหงา
มีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมคะ
ไม่มีใครจีบเลยค่ะ
ไม่ได้ดูหรือเปล่าไม่ได้เปิดดู inbox inbox หรือเปล่า
ในลงไดเล็กหรือเปล่า
ได้ไลเล็กเคยเปิดครั้งหนึ่งแล้วมีแปลกๆเยอะค่ะเลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไรเออมันตกใจนิดหน่อย
มาใน มาแนวไหนมาแนวไหน
เออ
มาแนวพูดตรงเนี้ยไม่ได้เลยอะค่ะเป็นแนวนั้นไปเลยอะค่ะใช่ไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
เออเป็นแนวแบบเซนเตอร์อย่างเดียว
เลย โอ้มหัศจรรย์
จริงๆเราเราอยากมีความรักไหมคะ
จริง ๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีนะ แต่ก็ก็ไม่ได้บอกว่าโอ๊ยฉันจะปิดใจตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ก็ยังเชื่อพรหมลิขิตอยู่อย่างนั้นว่า
อ๋
อ๋อแล้ว
เออ
อ
แล้วไม่เหงาเหรอเราแบบอยู่กองอย่างครับ
ไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่ากองหนูก็ไม่ค่อยได้นั่งเลยค่ะถ่ายอยู่อย่างนั้นจริง ๆ ค่ะพอกลับบ้านก็หมดแรงอาบน้ำก็นอนได้เลยค่ะ แล้วไหนจะมีหมาอีกหนึ่ง
เออ เออ
หรือว่าต้องไป
อุ้ยพูดมากเนอะวันนี้เหมือนมันไม่ได้เจอคนนาน
เอ
ขอโทษค่ะ
อเออไม่ได้อัปเดตนาน
หรือว่าต้องไปพึ่งพระแม่ละมูสักนิดนึงไหม
ฮะ
พ่อแม่
พระแม
พระแม่
่
อ๋อ
พระแม่พระ
โอ้
ขอโทษนึกว่า
แม่
เฮ้ย
พึ่งพึ่งพ่อแม่น่าจะต้องพึ่งถุงชนอะไรอย่างเงี้ยพระแม่เหรอคะก็กลัวขอขอพระแม่มาแล้วดูแลได้ไม่ดีป่ะคะเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวถ้าจังหวะอะไรมันพร้อมน่าจะได้มีเหมือนคนอื่นเขาแหละ
อ่า
เออต้องเป็นจังหวะยังไงจังหวะยังไงต้องเป็นจังหวะยังไงตกหลุมรักเนี่ย
เออ
จังหวะตกหลุมรัก
เอ อ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะสิ
เออแต่ก็รออยู่เนาะยังรออยู่แม่จริงๆไม่ได้รอ
คิดว่า ก็ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขแหละค่ะเฮฮาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมองมุมมองความรักเรายังเหมือนเดิมไหมคะเฟิร์น
เออก็ยังสวยงามอยู่นะ ก็ยังอยากมีครอบครัวในวันหนึ่งค่ะ
สเปคเขาจะเป็นยังไงสเปคเขาเป็นยังไงหนุ่มตีอะไรยังไงบ้าง
ต้องแว่นไหมต้องแว่นไหม
ใส่แว่นแล้วสวยขึ้นนะคะ แต่ว่าสเปค
ไม่ถึงผู้ชายต้องแว่น
สเปคไม่มีจริง ๆ จริง ๆ ผู้ชายไม่มีสเปคจริง ๆค่ะ
เออ
โอเคค่ะเฟิร์นขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ะ